สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวกล้อง IP minicam ของ JTstarcam นะครับ มันจะชื่อรุ่น JTWF001H ความชัดเป็น 1080p นะครับ เอามาเปิดดูข้างในมีสินค้า อุปกรณ์สินค้ามีอะไรบ้าง มีคู่มือ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จชุดหนึ่ง อันนี้จะเป็นขาตั้งแม่เหล็ก อันนี้มันมีเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้เอาไว้ จิ้มปุ่มรีเซ็ตนะครับ จิ้มเปิดเอาไว้จิ้มปุ่มรีเซ็ต ถ้าสามารถอันนี้หายเราก็ไม่เป็นไรใช้ไม้จิ้มฟันหรือใช้ปากกาก็จิ้มได้นะครับ ขาตั้งแม่เหล็กนี่นะครับ ติดไว้ดอกกล้อง ความลงไม่เป็นไรนะครับ ไม่หลุดนะครับ ตัวกล้องมันจะแค่นี้นิดเดียวนะครับ แล้ว ส่วนตัวกล้องช่องนี้จะเป็นช่องใส่เมม ผมมีเตรียมเมมไว้นี่นะครับ เรามาใส่เมมเข้าไปก่อน ใส่เมมเพื่ออะไรนะครับ เอาไว้ดูบันทึกย้อนหลังนะครับ ใส่ได้สูงสุดถึง 128 กิก เก็บได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ใส่เมมเข้าไปแล้วก็กรอกหลังเข้าไปนะครับ มันก็จะล็อกไว้ อันนี้จะเป็นช่องชาร์จแบตนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิด เรามาเปิดตัวกล้อง เปิดปุ๊บ ใจเย็นนะครับ ไม่ใช่เปิดปุ๊บติดเลยนะครับ ต้องเปิดปุ๊บต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ไฟมาแล้ว อันนี้กล้องเปิดแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บไฟไม่มา ลูกค้านึกว่ากล้องเสียนะครับ ไม่ใช่นะครับ ดูฝั่งนี้มันจะมี อันนี้เป็นเลนส์กล้อง อันนี้จะเป็นอินฟราเรด4ดวงนะครับสำหรับเอาไว้ดูกลางคืน ที่มืดนะครับ อินฟราเรดอันนี้จะตามองไปจะมองไม่เห็นแสงนะครับ ไม่มีแสงโชว์นะครับ ถ้าใช้มือถือ ตัวกล้องส่องมันก็จะเห็นจุดไฟสีแดงๆนะครับ อันนี้จะเป็นที่เซ็นเซอร์จับกลางคืนไว้นะครับ ทีนี้ เรามา ดูคู่มือ เราโหลดแอปก่อนนะครับ แอปที่จะใช้งานนะครับ บทคู่มือการใช้มันจะเป็นภาษาอังกฤษ คู่มือนี่จะเป็น ที่บาร์โค้ดเราโหลดแอปเข้า Play Store App Store เข้าไปที่ LINE ก็สแกนเราโหลดได้นะครับหรือไม่ก็พิมพ์ชื่อนี้นะครับ แอปก็จะเป็นอันนี้นะครับลูกทรงก็จะเป็นอันนี้นะครับ ผมมีเราโหลดไว้ก่อนแล้วนะครับ เราเปิดเข้าไป แล้วผมถอยหลังออกมาให้ดูก่อนนะครับ เปิดเข้าไปแรกๆมันก็จะเป็นหน้านี้ สำหรับลูกค้าที่ใช้ครั้งแรกต้องสมัครลงทะเบียนก่อนนะครับ สมัครลงทะเบียนก็ต้องเข้าตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไป มันก็จะมีให้สมัคร ผ่านเบอร์โทร หรือว่าสมัครผ่านอีเมล เอาง่ายๆแล้วสมัครผ่านเบอร์โทรก็ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ช่วงหลังนี่อัปเดตลงมาตรงนี้ก็จะ ขึ้นเป็นบวกเปะ6บวกเปะ6มันของเมืองจริงเราไม่ต้องสนใจนะครับก็ใส่เบอร์โทรเหมือนกันใส่เบอร์โทร ของเมืองไทยนะครับ แล้วก็ใส่ password ส่วนตรงนี้ก็ใส่รหัสผ่านรหัสผ่านเราต้องกดตรงนี้ แชร์ก่อนมันก็จะ แชร์เข้า เบอร์โทร แล้วก็เอาเป็นข้อความไปนะครับ แล้วก็ไปรู้ข้อความเอารหัสผ่านมาพกใส่ตรงนี้แล้วก็กด ลิงก์เข้าไปนะครับ กดลิงก์เข้าไปก็ใช้ได้แล้วนะครับถ้าสามารถลูกค้าจะใช้อีเมลสมัครก็เข้าไปที่ฝั่งที่อีเมลนะครับแล้วก็ใส่อีเมลที่เราใช้อยู่ก็ใช้อยู่นะครับ แล้วก็ใส่ password ของเก่าก็ได้หรือตั้งใหม่ก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นว่า password เก่าหรือใหม่นะครับแล้วก็กดตรงนี้ก็เหมือนกันแล้วก็จะ เอา รหัสผ่านมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไป ทีนี้ถอยหลังผมสมัครไว้แล้วนะครับใช้เบอร์โทรที่ของเมืองไทยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านผมใส่เข้าไปแล้วก็กดล็อกอิน มันก็จะเข้ามาแล้วครับ ทีนี้ ก็ต้องเข้าไปที่ Wi-Fi จะติดตั้งกล้องเข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ของชื่อตัวกล้องมันก็จะชื่อ BCM ข้างหลังมันก็จะแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับแต่ข้างหน้าเหมือนกันเป็น BCM แล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ นี่นะครับเชื่อมต่อ อันนี้ แข็งว่าเชื่อมต่อแล้ว ไม่มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต อันนี้ Wi-Fi ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตนะครับเราไม่ต้องสนใจนะครับ ก็ถอยหลังออกไป แล้วก็เข้ามาที่แอปนะครับ นี่นะครับ ถ้าจะเอาง่ายนะ เอาง่ายเชื่อมต่อนะครับ ต้อง เปิด GPS นะครับ GPS แผนที่ในมือถือ กดบวกเพิ่มก็ได้นะครับ ปกติก็จะอย่างนี้ลูดลงมา2ทีหนึ่งก็มันกล้องมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ทีนี้ไม่มานะครับ ทีนี้ไม่ถ้าลูดลงมา2ทีไม่มาแล้วก็ บวกเพิ่มตัวกล้องแล้วก็เข้า search หาลายแรง search นะครับนี่ครับกำลังสุกนี่นะครับเข้าไปตรงนี้กดค้นหา นี่นะครับมันก็จะเจอแล้วเราก็กด เข้าไป อันนี้สำหรับตั้งให้เราตั้งชื่อเองนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งชื่อเรียกตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือตั้งชื่อเอาห้องนอนห้องแขก ห้องไหนห้องไหน เราไม่ต้องสนใจมาเรียกตัวไหนก็ได้เข้าไปโอเค ครั้งถ้าเข้าตรงนี้ครั้งแรกมันก็จะนานนิดนึงนะครับ ครั้งแรกก็จะนานนิดนึงนะครับ ต้องใจเย็นนะครับ รอสักแป๊บนึงนะครับ ผมก็เป็นของใจลงเหมือนกันรอตั้งนานไม่มา ถอยหลังมาแป๊บนึง ทีนี้ไม่มาเราไม่อยากรอแล้ว เดี๋ยวเอาลืมตัว Wi-Fi ก่อนนะครับ Wi-Fi นี่ ไม่จำ แล้วมาเชื่อมต่อใหม่ ก็จะรู้สึกจะไวกว่านะครับ อันนี้เชื่อมต่อแล้วแต่ยังขึ้น 4G อยู่ อันนี้ก็เปล่ายังไม่เชื่อมต่อถ้าฟองขึ้นมาแล้วก็ต้องบอกว่าเชื่อมต่อ เชื่อมต่อเสร็จแล้ว ดูลงมาไม่มี ผมออกมาเข้าไปก่อน เข้าไปอันนี้นะครับ อันนี้แค่ว่าล็อกอินแล้วลูกลงมามันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับง่ายกว่าตั้งเยอะนะครับ เอามาดูตัวกล้องความชัด อันนี้จะจิ้มเข้าไปมันก็จะฟ้องขึ้นมาให้ตั้งค่าอินเทอร์เน็ต จับ Wi-Fi ของที่บ้างไหมตั้งจับ Wi-Fi ของที่บ้างอินเทอร์เน็ตก็สำหรับไป ต่างจังหวัดต่างประเทศก็ดูออนไลน์ได้นะครับ เรามาตั้งทีหลังก็ได้หรือว่าจะตั้งตรงนี้เลยก็ได้นะครับทีนี้ผม ไม่ตั้งกล้องนะครับมาดูความชัดตัวกล้อง อันนี้เป็น HD เราสำหรับตั้งเป็น Full HD ก็ได้นะครับ HD ก็จะเป็น Full HD นะครับ ส่วนมาดูการใช้งานนะครับอันนี้เป็นบันทึกวิดีโอภาพนิ่ง อันนี้เป็นปุ่มไมค์ปุ่มไมค์คือสำหรับใช้ตัวที่ว่ามีลำโพงในตัวเรากดแล้วมันจะพูดออกไปมีเสียงออกไปด้วยนะครับทีนี้เราตัวนี้ไม่มีลำโพงในตัวไม่ต้องใช้ครับ อันนี้ฟังเสียงได้นะครับลำโพง เปิดลำโพงก็ฟังเสียงได้ครับ อันนี้คือเพื่อ ดูบันทึกย้อนหลังใน SD card นะครับ ส่วน อันนี้จะเป็นตั้งค่า เรามาดูการตั้งค่า อันนี้จะตั้งค่าไมค์ตั้งค่าภาพ อันนี้จะให้บันทึกหรืออะไรนะครับ อันนี้จะเป็นแจ้งความ อารามสำหรับว่าการเคลื่อนไหว อันนี้จะเป็นตั้งค่า SD card นะครับ อันนี้ SD card ผมใส่เข้าไปเปิดเครื่องแล้วมันจะมีเครื่องจอนี่นะครับ ถ้าสามารถไม่เครื่องจอก็ต้อง format SD card ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะตั้งค่าบันทึก ถ้าเราจะให้บันทึกเข้า SD card ก็ตั้งค่าแล้วก็ เซฟไว้มันก็จะบันทึกเข้า SD card นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นตั้งค่าอัปเลขนะครับ โปรแกรมนี้เป็นหลายหมายล่าสุดไม่ต้องอัปเลขถอยหลังออกมาครับ ความชัดมันก็จะ ปรับมันเป็นอย่าง ที่อย่างนี้นะครับ ความชัดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เรามาดู อินฟราเรดนะครับ อินฟราเรดดูว่าทำงานยังไงความชัดเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปปิดไฟก่อนนะครับ ทีนี้ผมปิดไฟไว้แล้ว กล้องมันก็จะยังชัดขนาดนี้ครับ กล้องก็ยังชัดเจนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เลนส์กว้างนะครับเลนส์กว้างกว้างมากเลยครับ ตัวนี้ สบายเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนนะครับ เวลาปิดไฟ ผ้าก็จะเป็นขาวดำนะครับ เริ่มการใช้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับขอบคุณมากครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ